นี่ หนูหนูเออ ขั้นตอนการเผาขนหนูนะครับ เผาให้มันใหม่ ขูดออก สวยงาม
อืม โดนเต็มเต็ม
อุ้ยขาทานมันหูก่อน
อืมขั้นตอนเฮ็ดสีเนาะแม่นบ่
ครับครับ
วิธีนี้ง่ายสุดแม่นบ่
ขี้ข้านคนอยู่ธรรมดาจับลวกไม่ถนัด ไม่ถนัด ไม่ถนัดถอนหรอก
อืม ปกติบ่ค่อยจับหนูจั่งซี้แม่นบ่
บ่ครับ
คนละหนู
คนละหนูครับ กัดกัดหนูกัดอันตรายอันตรายเอ้อธรรมดาก็ถนัดจะทำปลาดิบนะครับ ทุกวันนี้ก็อยู่กับปลาแดก
อืม ปกติก็กินแต่ซาซิมิอะเนาะ
ครับผม
บ่ค่อยกินหนูเดะเนาะ
ครับบ้านบ้านเกิดเลยบ้านเกิดอืมยกคนมาแล้วก็สิทำความสะอาดนะครับ
อืม
ยองตะไคร้แล้วก็คัด
ไปคั่วบ่อ๋อเอาไป
จ้าจ้า
คันเราอะคันเราลกขนแล้ว อั่นเผาขนออกเบิดแล้วเราเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
เอาไปล้างครับล้างล้างน้ำเกลือล้างนี่ออกซะ
อืม
ไปคั่วใส่คั่วหยังออกนะครับ
ได้มาใหม่ใหม่บ่หนูนี่
จ้ะจ้ะ
อืม
โอ้ใส่มาเมื่อคืน
อืม
เดี๋ยวหามาคุย ฮ้อนครับฮ้อนฮ้อนฮ้อนจุ๊บเบเบ้เออนั่น
มันคือได้ล้างล้างให้มันขาวบ่
ครับล้างให้สะอาดครับไม่เพราะว่ามันมีพวกควัน
อืมมันจะไข่บ่
ครับ
จะไข่
บ่ได้มายัดปากคือกับเขาเลย
อืม
กินเลยครับ
เออครับอันนี้ครับฝีมือการคั่ว ของเซฟจากแดนประดิษฐ์นะครับ ข้าวปะเซฟข้าว
ข้าวครับ
<laughs>
อะไรครับอันครับ
มาแต่ลูก มันมันคือเมฆ
ยังยัง
มันจังเย็นไว้หรอกหน้าตาคือโจรนั่น
มันจะเป็นการ burn นะครับ การปิดฟ้าไว้ปิดมันสิ burn น้ำมันให้ออกจาก
เชฟของแท้มัน
ครับผม
อืม
เป็นวิธีของชาวดาเมก
เชฟจากแดนประแดก
ครับ
<laughs> แดนประดิบ
บินตรงมาจากดาวดาเมกเลย
นะ
มันสิ burn น้ำมันออกเรื่อยๆเพราะว่าความร้อนมันสิได้
อืม เชฟเก้านิ้วจากแดนประแดก
ก็ค้างไว้เหมือนเหมือนหมูหมูหันนะครับ
หมูหัน
หมูหันหมูหัน เหลืองมากเลย
เชฟเก้านิ้วจากแดนประแดก